พี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินที่เคารพรักทั้งหลายครับ นึกถึงความหลัง ครั้งที่อยู่ราชดำเนินกันนะครับ ภาพนี้ มาพร้อมกันหมดเลยนี่มาจากคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา พี่น้องชาวบ้าน กำนันผู้ใหญ่ข้าราชการ มากันครบเลยครับเที่ยวนั้น เราออกมาทำไมครับ เราต้องออกมาชุมนุมต่อสู้ เพื่อรักษาบ้านรักษาเมืองของเรา เนื่องจากว่า การเมือง สร้างปัญหาให้กับประเทศ มันเป็นความจริงครับ การปกครองบ้านเมืองของเราไม่ราบรื่นไม่มีเสถียรภาพ มีปัญหาขัดแย้งต่างๆนานา เกิดวิกฤต หาทางออกไม่ได้ นี่มันมาจากเรื่องการเมืองทั้งนั้นแหละครับ พรรคการเมือง ไม่ใช่พรรคการเมืองของประชาชน แต่เป็นพรรคการเมืองของนายทุนเป็นพรรคการเมืองของนักการเมือง คิดอ่านทำอะไร ไม่ได้มีอุดมการณ์อย่างแท้จริง นักการเมืองยิ่งแย่หนักเข้าไปอีกครับ ไม่นำพา ไม่นับถือยำเกรงกฎเกณฑ์กติกาการปกครองบ้านเมือง ทุจริตฉ้อโกง หาประโยชน์ใส่ตน โกงบ้านกินเมืองคอร์รัปชันกันเป็นมโหฬารเลย บิดเบือนการใช้อำนาจ อ้างว่าประชาชนมอบอำนาจให้แล้วจะใช้อำนาจอย่างไรก็ได้ จึงได้มีการใช้อำนาจในลักษณะที่ ฝ่าฝืนหลักนิติรัฐนิติธรรม เป็นเผด็จการรัฐสภาเป็นเผด็จการเสียงข้างมาก ไม่ฟังเสียงประชาชน คนพวกนี้ ขาดความสำนึกรับผิดชอบต่อประเทศชาติและประชาชน ทำให้การบังคับใช้กฎหมายในประเทศเราไม่เป็นผล จึงเกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองเสียหายกับบ้านเมือง คนที่เราหวังพึ่งก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าจะต้องดูแลจัดการบริหาร ควบคุมการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม สะอาด เอาเข้าจริงๆก็ ทำงานไม่ค่อยได้ผล มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงรู้กันทั้งประเทศ กกต.รู้น้อยมาก ไม่เคยจับคนซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้เลย ทั้งหมด สรุปว่า กฎเกณฑ์การเมืองการปกครอง ที่มีอยู่เดิมเนี่ยไม่เหมาะสม สำหรับสภาพการในประเทศเราเสียแล้ว มวลมหาประชาชนพวกเรา ถึงได้เรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเมือง ก่อนที่จะมีการจัดตั้ง จัดการเลือกตั้งทั่วไปสมัย เพราะถ้าเลือกตั้งกันอย่างเดิมกฎเกณฑ์เดิมกติกาเดิมกฎหมายเดิมวิธีการเดิม ก็จะได้คนชั่วร้ายเดิมๆเข้ามามีอำนาจในการปกครองบริหารประเทศ สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ ทำร้ายประชาชนอย่างที่เราเคย ประสบมาแล้ว วันนี้สิ่งที่ ประชาชนเรียกร้อง คือให้มีการปฏิรูปการเมืองนั้น จะเกิดผลแล้วครับ รัฐธรรมนูญฉบับท่านมีชัยฤชุพันธุ์ ได้มีบทบัญญัติ เรื่องการปฏิรูปการเมืองในด้านต่างๆไว้ครบถ้วน ตามที่มวลมหาประชาชนเรียกร้องเลยครับ ในประการแรก รัฐธรรมนูญมีบทบัญญัติ บังคับว่า ให้รัฐเนี่ยต้องส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชน มีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ทั้งในระดับชาติระดับท้องถิ่น การทำบริการสาธารณะ การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐการต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบ การตัดสินใจทางการเมืองที่มีผลกระทบต่อประชาชน เรียกว่า เป็นการปฏิรูปการเมืองในลักษณะที่ให้ความสำคัญกับประชาชนมากที่สุด แล้วก็มีบทบัญญัติ มาตรา ห้าสิบสาม บังคับไว้ บอกว่า รัฐ มีหน้าที่ต้องดูแลให้มีการปฏิบัติตาม และบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด อย่างที่ผมกราบเรียนครับอะไรที่เป็นหน้าที่ที่รัฐ ไม่ทำแล้วก็ ถูกประชาชนฟ้องร้องได้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้บังคับให้มีการปฏิรูปพรรคการเมืองด้วยครับ พรรคการเมืองต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นพรรคการเมืองของประชาชนจะทำอะไรต้องฟังเสียงประชาชน ทั้งเรื่องการบริหารพรรคการกำหนดนโยบายการคัดเลือกตัวผู้สมัคร นี่มีอยู่ในมาตรา สี่สิบห้า รัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดให้วิธีการ คัดเลือกเลือกตั้งสวสส ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ ให้มันเหมาะสมกับปัญหาของประเทศสสทั้งหลายต้องเป็นคนดีคนไม่ดีถูกกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ กีดกันออกไป เข้ามาสู่สนามไม่ได้สว จะต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ประชาชนที่มีความรู้มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญทางด้านต่างๆเลือกกันเองให้ได้สว เราจะได้สวที่เป็นกลาง ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองไหนไม่ให้พรรคการเมืองเมืองไหนมายุ่งด้วยทั้งนั้น นักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นสสจะเป็นสวเป็นคณะรัฐมนตรีถ้าเข้ามาสู่ตำแหน่งแล้ว ประพฤติไม่ดีประพฤติชั่ว ถูกออกทันที แล้วก็ไม่มีทางที่จะกลับเข้ามาสู่การเมืองได้อีกแล้ว เมื่อถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เพราะทำไม่ดีประพฤติไม่ดีตลอดชีวิตไม่ได้กลับมาอีกแล้ว นี่รัฐธรรมนูญกำหนดให้มีกฎหมายบังคับแข็งแรงอย่างนี้ครับ กกต.เองก็เถอะ ต่อไปนี้รัฐธรรมนูญให้อำนาจหน้าที่มาก จะกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เลื่อนการเลือกตั้งใหม่จะสั่งระงับ การมีสิทธิ์รับสมัครรับเลือกตั้งของใคร เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วกกต.จะต้องมีหน้าที่สืบสวนสอบสวนดูแลให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรม ตัวรัฐบาล รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็บังคับให้เป็นรัฐบาลที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน จะไปเที่ยว ทำอะไรที่เกิดความเสียหายให้กับประเทศชาติและประชาชน จะต้องถูกกำกับควบคุมตรวจสอบโดยประชาชน จะไปเที่ยวหากินกับงบประมาณอย่างเดิมไม่ได้แล้ว ถ้าขืนไปทำ มีความผิด นอกจากติดคุก ต้องชดใช้เงินพร้อมดอกเบี้ย แล้วถูกเพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งกลับมาสู่การเมืองไม่ได้ทั้งชีวิต ถ้ารัฐมนตรีทำความผิดเรื่องงบประมาณแผ่นดินแม้เพียงคนเดียวออกทั้งคณะแล้วก็จบชีวิตการเมืองกันทั้งคณะ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นว่า เป็นบทบัญญัติ ที่รัฐธรรมนูญ ได้ใช้ความพยายามที่จะทำให้การปฏิรูปการเมืองในประเทศไทยมันเกิดขึ้นจริง ที่ ต้องพูดประเด็นสุดท้ายก็คือว่า ถ้าหากมีวิกฤตขึ้นทางการเมือง รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขากำหนดมาตรการวิธีการในการแก้วิกฤตทางการเมืองหาทางออกให้กับประเทศโดยมีคณะบุคคลที่ถูกระบุไว้ชัดเจนว่าในภาวะวิกฤตนั้นจะต้องออกมาทำหน้าที่แก้ไขปัญหาประเทศ ผมถือว่านี่คือการปฏิรูปด้านการเมืองที่สมบูรณ์แบบ ผมเต็มใจมากครับ ที่จะไปลงประชามติรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ สวัสดีครับ
ไป อย่าได้ถอย ว่าจะคอยเอาใจช่วย รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู